ค่ะช่วงกูรูแก้จนวันนี้นะคะ เราก็มีอย่างที่เห็นเลยค่ะ เป็นกระเป๋าหนังวินเทจอินดี้นะคะ ฝีมือคนไทยนะคะ ตัดเย็บเองออกแบบเองด้วยค่ะ จากร้าน MINDZOKU นะคะ ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันเลยนะคะ คุณสรินรัตน์และคุณหทัยพัฒน์นะคะทรัพย์ชนาทัศน์นะคะ คุณริวแล้วก็คุณกิค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทั้งสองท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงรู้จริงนะครับในช่วงกูรูแก้จนนะครับกระเป๋าน่ารักมากๆก็ถือว่าอินดี้กิ๊บเก๋ไม่แพ้กันแต่ว่าเราก็เคยเห็นร้านขายกระเป๋าเยอะแยะเลยฮะ
สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ
MINDZOKU ของเราเนี่ยมันแตกต่างจากร้านขายกระเป๋าทั่วไปยังไงเอาแบบว่า เด่นๆเลย
คือทางร้านของเราเนี่ยจะเน้นเป็นกระเป๋าประยุกต์นะคะ
ประยุกต์ใช้คำว่าประยุกต์
ใช่ค่ะคือจะใช้ผ้ายีนผสมกับหนังหรือไม่ก็เน้นดึงเอกลักษณ์ความเป็นไทย
ค่ะ
นะคะ
อย่างนี้เราจะเห็น
อย่าง
อันนี้นี่พิเศษ
ได้ชัด
ใช่ค่ะ
มากเลยคุณต้องถือออกมาเป็นสองได้สองแบบใช่ไหมคะเอาเดี๋ยวค่อยเฉลยก็ได้
เดี๋ยวค่อยเฉลยเดี๋ยวค่อยเฉลยได้ไหมว่าพิเศษยังไง
โอเคค่ะ
แต่ว่าให้ดูก่อนว่าเนี่ยรูปแบบของ MINDZOKU จะต้องเป็นแบบนี้ก็คืออาจจะใช้ยีนมาผสมกับหนังหรือว่าจะเป็นรูปแบบของผ้าไทย
ค่ะ
ผ้าไทยผ้า
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลายไทยนะคะ
อันนี้
อย่างนี้
ส่งออกด้วยปะ น่าจะส่งออกกำลังทำเตรียม
กำลังทำกำลังดำเนิน
ค่ะ
ตัวส่งออก
การค่ะ
ฝรั่งน่าจะชอบมากๆเลยนะครับ
อืม
แล้วรู้จักแล้วว่าความเด่นของ MINDZOKU เนี่ยก็คือรูปแบบของกระเป๋าที่เป็นผสมผสานกันแบบนี้ทีนี้
ค่ะ
ที่มาที่ไปล่ะครับทั้งสองคนมา ทำกระเป๋ามาเปิดร้านกระเป๋าได้ยังไง
จริงๆแล้วคือพี่น้องสองคนใช้กระเป๋าเยอะมาก
ค่ะ
ชอบใช้กระเป๋าหลายๆแนวทีนี้เกิดความคิดว่าเราอยากทำกระเป๋าอะไรก็ได้ที่แบบเป็นแบบฉบับของตัวเองเนาะ
อืม
แล้วก็อยากเห็นคนอื่นใช้แบบเราด้วย
เอาแล้วซื้อ ตอนซื้อไม่พอครับไม่แบบไม่พอใจเหรอ
คือมันไม่ถูกใจแบบข้างนอกดูสวยนะแต่พอเปิดไปข้างในเฮ้ยทำไมซับในเป็นแบบนี้ล่ะทำไมเป็นกระดาษทำไมมันถึง
โอ
ค่ะ
ลุ่ย้ ถึงบาง
ก็เลย
เราจะเน้น
จริงด้วย
ตัดสินใจทำเองเลย
ถึงเรื่องด้านในใช่
อย่างคุณบีมเนี่ย
อย่างนี้
ค่ะ
เป็นคนชอบกระเป๋าไหม
ก็ผู้หญิงเราก็ต้องชอบกระเป๋านะอืม
ซื้อกระเป๋าเยอะใช่ไหมปกติเวลาเปิดข้างในเนี่ยมันอาจข้างนอกดูสวย
ค่ะ ใช
เป็นห่ นังดูดีตัดเย็บก็โอเค
ค่ะ
พอเปิดข้างในปรากฏว่า
ใช่
คือจะใช้เป็นซับเป็นผ้าแล้วก็แบบให้แบบเลือกลายน่ารักน่ารักเลยคือ
คือมัน คือ material ที่เราเคยเจอเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ถูกใจอาจจะแบบไม
ใช่ค่ะ ใช่
มันจะไม่คงทน
่ ดีพอไม่คงทนพอ
แต่ว่าถ้าเกิดของร้าน MINDZOKU เนี่ย
นะคะไหนดูด้านในสิ
ออกมาอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่สวยเฉพาะข้างนอก
คือเขาจะมีความพิเศษด้านในก็จะมีเป็นผ้าที่แบบลวดลายน่ารักมากเลย
ด
คือที่สำคัญคือมันเป็นผ้าแล้วก็ใช้ได้นานด้วยไม่ขาด
ูนี่
อ๋อ
ง่าย
อ๋อ
ค่ะก็คือคงทนด้วย
นี่
ใช่ค่ะ
อย่างรุ่น
นี่ต้องถามเลยว่าออกแบบกันเองเหรอคะสองคน
ลุง ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือตอนแรกหนูจะเป็นคนออกแบบก่อนคิดมาก่อนแล้วก็แบบเอามาให้พี่ดู
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดตรงไหนมัน
อืม
match หรือไม่ match กันก็แบบดัดช่วยกันดัดแปลง
อันนี้ก็สวย
ค่ะ
อืมค่ะแล้วได้เรียนดีไซน์มาหรือเปล่า
อย่าง
หรือว่านี่คือเป็นความชอบเฉย
อันนี้หนูเรียนอยู่ค่ะ
ๆค่ะ
เรียน
หนูนิเทศ
อ๋อเรียนอยู่
ที่ไหนอะ
ศิลป์ที่ ABAC ค่ะ
อ๋อก็คือเกี่ยวข้องกับการ
เกี่ยวกับการดีไซน์หมด
ก็มีฉะ
ออกแบบ
เลย
มีออกแบบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อออกแบบผลิตภัณฑ์
นี่ให้ดูข้างในนะฮะ
อันนี้ซับในเป็นผ้ากระสอบญี่ปุ่นนะคะ
ด้วยนะคะ อืม
ดูจากช่องได้เราจะมีช่องให้ตรงนี้
ค่ะ
นะ แล้วก็มีซิปให้
อ๋อ
ตรงนี้ก็ปากกระเป๋าก็มีซิปอีก
คือไม่ได้เน้นเฉพาะข้างนอกว่างั้นบายโซกุเนี่ยข้างใน
ใช่ถูกต้อง
คือ detail ทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ทิ้งเลยนะ
ต้องดีมาก เออ
ขนาดอยู่ด้านในนะยังแบบดูแลทุกอย่างนะคะ
นี่ดูตรงส่วนของ
นี่เลย
อันนี้เป็นกำมะหยี่ค่ะ
ค่ะ
กำมะหยี่ผ้าอย่างนี้เอามาใช้โอ้ถือว่า detail
ค่ะ
เจ๋งมาก
รูปแบบของ MINDZOKU เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าแบบที่เรียกว่าอินดี้นะคะ
ๆอืม
ถือใช้แบบว่าสไตล์แบบเหมือนจะต้องเป็นคนมีสไตล์หน่อยเนาะถึงจะถือได้หรือเปล่า
อืม
ส่วนใหญ่ target group กลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเนี่ยที่มาซื้อจะเป็นกลุ่มประมาณไหนคะวัยรุ่น
คือเหมือนเราพยายาม
ตอนนี้เรากำลังจะสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ หรือรสนิยมใหม่ๆ
ค่ะ
ให้กับ คนไทย เพราะว่าจริงๆแล้วพี่พูดถูก พี่ต๊อบพูดถูกว่ากระเป๋าลายไทยเนี่ยเหมาะกับคนต่างชาติแต่จริงๆใจของหนูเนี่ยอยากดัดแปลงให้แบบวัยรุ่นสามารถถือได้
อืม
ค่ะ
อยากจะดึงความเป็นไทยออกมาโดยที่ว่ามันไม่ล้าสมัย
คืออยาก
อืม
มีการประยุกต์
ให้ คนไทยอย่างเราเนี่ยก็หันมาชอบกระเป๋าหรือว่าอะไรที่มันมีความเป็นไทยอยู่
ใช่
โดยที่ไม่ได้ดูแบบใช้แล้วล้า
ใช่ค่ะ
คือปกติ
สมัย
ค่ะ
เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ชาวต่างชาติจะชอบของเราแล้วเขาก็เอาไปทำแบบแบรนด์แบบขายแพง
อืม อืม
แบบเอาพวกชาวเขาหรืออะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยู่ที่นี่เราไม่ค่อยเห็นค่ามันผ้ามัดย้อมอย่างเงี้ย
อืมอืม แล้วก็ไปทำแบบแพง
ดีไซเนอร์ต่างชาติไปทำแพงหมดเลยแต่ว่าคือคนไทยด้วยกันเองจะรู้สึกว่ามันเชยมันไม่อยากใช้แต่ว่าพอไปดูแบบแบรนด์ต่างชาติเขาทำออกมาสวยหรือว่าอย่างที่
ๆนี่
MINDZOKU ทำมาเนี่ยมันก็น่าใช้มากเลยค่ะ
น่าใช้มากอันนี้ถือว่ามีความคิดที่ดีมากคือนอกจากที่จะคิดว่าเออยังไงฝรั่งมันชอบอยู่แล้วแหละไอ้ของแบบเนี้ยอยากให้คนไทยอย่างเราเนี่ยชอบด้วยเห็นค่าด้วยแต่ว่ามันก็ต้องออกมาในรูปแบบนี้มันถึงจะน่าใช้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ดูไม่เชยไม่ล้าสมัยสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ๆนะครับให้กับคนซื้อด้วยเราจะเห็นตามภาพ
นะคะ ค่ะ
VTR นะครับว่าหลากหลายรูปแบบของ MINDZOKU เนี่ยสามารถเข้ากับการแต่งตัว แบบ
อืม
หลายแบบเหมือนกันเออ
ได้หลายแบบใช่เดี๋ยวต้องถามก่อนเลยว่าชื่อร้าน MINDZOKU นี่ชื่อน่ารักมากเลย แปลว่าอะไรเอ่ย
สงสัยเหมือนกัน
ต้องอธิบายเป็นคำๆนิดนึง
ค่ะ
คือ mind เนี่ยแปลว่าจิตใจโซ
ไม
มาจากภาษา
่
มาจากภาษาอังกฤษนะคะโซคุมาจากภาษาญี่ปุ่น
อังกฤษ My ค่ะ
แปล
ครับ
ค่ะ
ว่าการเป็นกลุ่มๆ มันหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าเป็นกลุ่มของคนที่รวมจิตใจเหมือนกัน รักกระเป๋าแบบเดียวกัน
อ๋อ
มาอยู่รวมกัน
ค่ะ
ออกมาอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกัน
ใช่ก็เลยเกิดเป็นไมโซกุค่ะ
ก็แสดงว่านอกจากสองคนนี้ก็ยังมีหุ้นส่วนอีกหลายหลายคนไหมครับหรือ
นะคะ
มีทีมงานค่ะ
ว่า เป็นทีม
ค่ะ เป็นทีมก็คือ อย่างริวเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ปี3
อืม
ค่ะ
คณะวิศวะเครื่องกลเราก็มีความคิดว่าถ้าเราอยากมีธุรกิจเป็นอีกข้างข้างๆตัวเราเป็นมีความเป็น
อืม อืม
lady บ้างก็ดี
เพราะว่าวิศวะเครื่องกลนี้มันดูแบบ
<chuckles> ค่อนข้างจะผู้ชายมากเลย
อืม
จะค่อนข้างจะแมน
นะแมนมาก
ใช่
มาก
ค่ะ
<chuckles> นะคะ
ก็ต้องขอบคุณช่างกล้องคุณ Phumsiam Seansuk แล้วก็ทางด้านฝ่ายไอทีคุณกิตพัฒน์วงศ์เยาวลักษณ์แล้วก็
ครับ เขาเรียกว่ามีทีมงาน
ด้านการผลิตด้วยใช่ค่ะ
หลายคนอยู่ตอนนี้มาให้กำลังใจด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
<chuckles>
นี่ถ้ากล้องเขามีหน้าที่อะไรนะฮะ
เป็น
เป็นเก็บฉากเบื้องหลังทั้งหมด
อ๋อ
อ๋
แล้วก็ถ่ายรูปกระเป๋า
เก็บเบื้องหลังทั้งหมด
อ
ที่เห็นใน VTR ด้วยค่ะ
นะคะ
คือถ่ายออกมาได้สวยงามมากเนี่ยอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนอยู่นั่งอยู่ด้านนู้นด้วยใช่ไหมฮะ
นี่เลย <chuckles> แล้วอย่างร้าน MINDZOKU นี่คือขายมีหน้าร้านไหมคะหรือว่าขายในโซเชียลี
ม
ปกติจะขายในเว็บค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเว็บ MINDZOKU แล้วก็มีแฟนเพจ
อืม
MINDZOKU Shop แต่ว่าปกติตอนนี้เราจะ
ค่ะ
มีอีเวนต์เป็น
มีเป็นอีเวนต์ค่ะ
อ๋อ
อยู่หน้าลานอินดี้ตรงเมกะบางนาที่เป็นโซนกลมๆอินดี้ที่มีน้ำพุ
ลานน้ำพุค่ะ
อ๋อเคยไปเดิน
อยู่ตรงใกล้ๆ
ตรง
KFC เลยค่ะจะเห็นชัด
แสดงว่าเราต้องเคยเดินผ่าน
ต้องเคยเห็นร้านนี้อยู่เหมือนกันทีนี้เนี่ยด้วยความเก๋มันไม่ได้มีเท่าที่เราคุยกันเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแต่อุบไว้ก่อนไงที่บอกว่าอันเนี้ย
แน่นอน ค่ะ ใช่ มันไม่ใช่แค่กระเป๋าเป้อย่าง
มันมีแบบว่าเป็น
ใช
เดียว
signature ขอ่งไมโซกุด้วยเห็นรูปลักษณ์แบบนี้มันก็น่ารักแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีหลากหลายผ้า
มีหลายลายนะแล้วแต่ชอบยังไงอะ
แล้วยังไงฮะแค่นี้แล้วจบเลยหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวหยิบให้ดู
ทั้งสอง
อัน
ค่ะอันไหนอันไหน
คน
นี้
อันทางนู้นเหรอคะ
ช่วย เล่าให้ฟังซิอันนี้น่ารัก
อ่า ค่ะ ที่เห็นอันนี้นะคะ
อ่า โอเค
มันทำอะไรได้บ้างครับคนละอันไหมครับคุณบีมอ่ะ
อ่ะ
อันเดียวกันค่ะ
จะได้
เหมือน
อัน
สอน
กันใช่
นี้ใช่ไหม
อันนี้จะ
ไหมคะ
คะ
เป็นรูปทรง
นี่ปกติ
เราอาจจะคิดว่า
เดียวกันแบบเดียวกันค่ะ
มันทำอะไรได้อีกบ้างครับ
มันเป็นเป้ได้อย่างเดียวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เป็น
ตอนแรกคือทุกคนคิดว่ามันเป็นเป้
มันเป็นเป้ก็ได้ค่ะ
ใช
ได้อย่างเดียว
ใช่ค่ะเป็น
เป้ก็ได้
อย่างนี้
เป้ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าจับแยกออกมาบืดใช่ไหมคะแล้วเราก็ดึงตรงกลางขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
ฮะ
กลับเป็นสะพายข้างได้ด้วย
คือเปิดตรงกลางออกมาก่อนค่ะ
เปิดตรงกลางออกมา
เปิดตรงกลางออกมา
ใช่แล้ว
เนี่ยค่ะ แยกออกมาค่ะ
วิบ
อ๋อ
แล้วดึงตรง
อันนี้ก็จะเป็น
แล้วก็
กลางค่ะ
สายสะพายข้างได้
อ๋อ แล้วก็เป็นกระเป๋าแบบนี
โอ้
้
กิ๊บเก๋
ใช่ค่ะ
เก๋จัง
แล้วด้านในก็จะเป็นซับในยีนด้วย
อ๋อเห็นว่า
อ๋อ
ซึ่ง
มีบริการพิเศษเพิ่มเติมด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือบริการอะไรเอ่ย
เดี๋ยวให้น้องบอกค่ะ
ทำอะไรได้อีก
อันนี้จะหนูจะเป็น
เป็นบริการพิเศษที่หน้าร้านค่ะ
ค่ะ
คือจะมีการตอกชื่อค่ะ
อ๋ออันนี
ตอกชื่อให้ฟ
โดยแบบเป็น handmade
้
รี
คล้ายๆแบบเนี้ยค่ะเป็นตอก
อืม
อ๋อคือเอาชื่อเราเนี่ยตอกไปใส่ที่กระเป๋าได้เลยได้กี่ตัวอักษรนะคะได้ประมาณก็ได้
ชื่อ ใช่ค่ะ จะเขียนเป็นอะไรก็ได้เราก็จะตอกให้หมดค่ะ คือแล้วแต่ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ชื่อจริงได้เลยนะ
แล้วแต่ค่ะจะยาวกว่านี้ก็ได้ก็ตอกให้ค่ะ
อ๋อยาวกว่านี้ก็ได้ก็จะยาวขึ้น
จะเป็นแบบว่าชื่อนามสกุลหรือว่าจะเป็นชื่อกรุงเทพมหานครแบบ
ได้เลยค่ะ
รับรอง
เต็มๆอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
กระเป๋านี้เนี่ยใครขโมยไม่
ได้ค่ะ
แล้วแต่เลย
ได้นะจ๊ะมีชื่อฉันอยู่
อ๋อนี่คือบริการหน้าร้านที่เราจะต้องบอกไป
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี่ก็คือรูปแบบที่เก๋ๆนะครับสองแบบแล้ว
ค่ะ ถ้าแบบนี้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
เอออยากรู้ละ
อืม
อันนี้1,250ค่ะ
หนึ่งโอ้ยได้สองใบนะพูดถึงเนี่ยเป็นใบหนึ่งใช่ไหม
โอ้โหขายได้หรอ
ใช่ซื้อ1ใบเหมือนได้2 ใบ
อย่างเงี้ย อ่า
มันเป็นหนังอะไรอย่างนี้ยังขายแค่ 1,200ได้เหรอ่ฮะ
ใช อันนี้เป็นหนัง
ถือว่าพิเศษ
อันนี้เป็นหนัง
อะไรอะคะ
PVC เกรด A ค่ะ
ค่ะ
ที่ริวเลือก
อืม
ก็จะนุ่มเนาะ
ทำหนัง PVC ก่อนเนี่ย เพราะว่าดูตลาดว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนไทยแล้วนิยมแบรนด์ของไทยเนี่ย
อ๋อ
ยังเป็นกลุ่มของหนัง PVC อยู่
ค่ะ
แต่ในอนาคตก็ทำหนังแท้
อ๋อ
อืม
แน่นอน อันนี้ต้องขอเก็บเกี่ยวประสบการณ์นิดนึง
เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วเดี๋ยวจะเป็นหนังแท้ให้ดู
อ๋ออุ๊ยข้างในก็มีอีกลายหนึ่งล่ะคุณดูสิน่ารักจัง
ไหนฮะ
ค่ะ
นี่ไงเขา
เลย
แต่ละใบ
ใส่ใจ
ใช่
จะแบบมีลายแตกต่างกันก็มี
มีความพิเศษแล้วนี่มีซิปมีแบบช่องให้ใส่ของแบบว่าน่ารักมากนะคะของไม่ไปวนรวมกัน
อืม มีหลากหลายรูปแบบมากๆจริงๆถ้าเกิดให้เลือก
ค่ะ
ให้ผมกับให้คุณบีมเนี่ยในฐานะเป็นเจ้าของร้านคิดว่าน่าจะเหมาะกับกระเป๋าของไมโซกุแบบไหนดีเอาคุณบีมก่อนไหม
สะพายแบบไหน ค่ะ
คุณบีมเหรอ ใบนี้เลยที่คุณบีม
เอาแต่งตัวประมาณนี้ใบนี้เลยเหรอ
เอาใบนี้เลย
ใช่
ง่ายๆนะจ๊ะใบนี้เลยนะ
ใบนี้ค่ะเพราะใบนี้จะมีความคลาสสิกอยู่ในตัวอย่างเช่นเป็นรูปหมีเนี่ย มันก็ทำให้เรา
อ่า
อ๋อ
นึกถึง อะไรอะความเป็น teddy
ไว้เด็ก
ความเป็นเนดีบี
bear วัยเด็ก
ความคิกคู่
เทดดี้แบร์น่ารัก
<laughs> อันนี้น่ารักเชียร์
และสีมันก็เป็นสีกลมซึ่งเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายค่ะ
อันนี้ก็คือเข้ากับเสื้อผ้า อ๋อค่ะ
สามารถใช้ได้เลยอ่ะเจอมันมีอันไหนที่แบบเหมาะผู้ชายบ้างไหมครับเนี่ย
นี่ไงเต็มเลยเป็นหนังเป็นอะไรก็เหมาะนี่
นี่ไง นี่เลย
นี่รุ่นนี้จะ
สมมติว่าคุณของ
โอ
เป็นรุ่นนี้
เยอะไหม้
นี่เลยค่ะอันนี้
ชอบซ่อนอยู่ข้างหลัง
อืม
นี่ค่ะ นี่ก็สะพายข้างได้เลย อันนี้จะใส่
ใส่แล็ปท็อปได้ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
คะไปทำงาน
จุ ก็คือทนน้ำหนักได้ประมาณ
หรือว่าคุณจะหนีออกจากบ้านก็ใส่ของพอนะดิฉัน
20 โล
ได้เหรอหนีออกจากบ้านเลยเหรอ
ว่าสัก2 วัน <laughs> ได้อยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่ใช้เลือกใช้หนังแบบอะไรครับผ้าอะไร
อันนี้เป็นผ้ากระสอบญี่ปุ่นค่ะ
โอ้ยชอบอ่ะ
จ
ก็จะเหมือนข้างในก็
ค่ะ
ะ
จะเหมือนใบนี้
นะคะ
อ๋อก็คือด้านในเป็นคนละสีอย่างนี้
นี่เดี๋ยวนะ ด้านหลังคุณก็มีอีกนะในหุ่นนะก็สวยสีเดียวกันนะ
เป็นสี
อ้
คนละสีแบบ
ใช่ค่ะ
าว
เดียวกัน นี่เลยแล้วแต่ชอบมีสองสี
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ 1,650 ค่ะ
อุ้ยถูกมาก
โอ้ยไม่แพง เนี่ยรวมกัน 3-4 คนก็ซื้อให้เราได้แล้วเนี่ย
ถูกมากเลยอ่ะ แหม
หารกันเบาๆ
แหมไม่ค่อยเลยนะ
อะไรนะฮะ
ค่ะ
ภายในอ๋อมีลดส่วนลดให้
อ๋อวันนี้ลด 10% ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ไป2หมายเลขที่ขึ้นอยู่นี้ก็คือเป็นหมายเลขของ
แต่ดีแจ่มอยู่นะ
ทั้งสองท่านเลยทางร้านเลยนะคะก็โทรศัพท์แล้วบอกว่าดูมาจากรายการผู้หญิงรู้จริงนะคะก็จะได้ลด
ทางร้านค่ะ
10% นะคะภายในวันนี้เท่านั้นนะคะ
แต่เข้าไปดูแบบได้ใน Facebook หรือว่าที่จะไปดูหน้าร้านที่กำลังจัดอีเวนต์อยู่ก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ที่เว็บไซต์ก็ได้ก็คือเว็บไซต์ www.mysoku.com นะคะทาง Facebook ก็คือชื่อ mysoku.shop นะคะแล้วก็ในส่วนของ
อ๋อ
LINE ID ก็มีด้วยนะคะ
นี่ค่ะ
คือเขียนว่าเป็นชื่อของทั้งสองท่านหรือเปล่า
เป็นชื่อท่านเดียวค่ะจะยาวนิดนึง
อ๋อ อ๋อนี่คือ
RYUKO แล้วตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ด้านหน้าค่ะ
RYUKO ริว
ริวโกะ
ริวโกะเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ริวโกะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ริวโกะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ นะฮะ นี่เราจะเห็นนะครับว่ายังมีอีกหลากหลายรูปแบบมากอยากเข้าไปดูอ่ย่างอันนี้เนี่ย
ใช นี่เดี๋ยวนะใบเล็กๆนี่คืออะไรอะคะ
ก็ ใส่ iPad ได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ
อ๋อนี่ใส่ iPad
โอ้ยอันนี้คุณนายนะคุณสมเหมาะสมกับคุณนะ
เป็นคลัชได้นะดูสิ
เออ
นี่
เอามา
อย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 390 ค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
390 เนี่ยแหละคุณจะต้องซื้อให้ฉัน
นี่
นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบ basic นะข้างในเป็นผ้าลายสก๊อต
ถูกต้อง
ยังไงฮะไหนไหนครับเปิดหน่อย
ใช่ไหม
ไหน
ฮะ
นี่อันนี้ข้างในจะ
ดูดู
basic หน่อย ข้างในเป็น
ค่ะ
เป็นผ้า
ผ้าลายสก๊อต
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ
โอ้ย
นี่ค่ะ อุ้ยมีสายด้วย
ค่ะมีสายด้านใน
อ๋อสำหรับแบบหลายคน
อ๋อก็คือ
อันนี้คือ
จะชอบแบบ
มันถอดได้
ใส่ iPad ได้ทั้งคู่แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ
สะพาย
คือจะมีช่องใส่นามบัตรข้างหน้า แล้วก็
มี
ข้างใน
อ๋อข้างในก็
แบ่งสามช่องข้างใน
จะพิเศษนิดนึง
จะมีช่อง
มีหลายช่องอยู่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ไหมฮะ
จะเป็น
ค่ะ
อืม
มี3ช่อง
มีช่องเล็กช่องน้อยให้ใส
เป็นงานที่ละเอียดมากขึ้นก็คือใส่
่ ค่ะ
iPad ได้ทั้งคู่
แล้วอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้อยู่ที่ราคา 790ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะแพงขึ้น
อ๋ออันนี้แพงกว่านิดนึงแต่อันนี้ดูโอเคแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรเอา 300 ก็ได้ ถ้าซื้อให้ขอบคุณมาก
ปันเปิดปิดง่ายไหม
นี่ไงนี่ไง นี่
จะมีสองแบบค่ะถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแบบเป็นแท็บๆก็มีค่ะ
อ๋อ เป็น
แท็บแท็บ
ใช
แท็บๆก็คือ่จะง่ายขึ้นนะคะแล้วแต่ชอบ
ใช่ค่ะง่ายขึ้น
แต่ว่าข้างในนี่ก็จะมีลายที่แบบ
เหมือนกันค่ะเป็นผ้าอะไรตาสกอต
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นลายสก๊อตเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ยมันแบบราคาไม่แพงด้วยไงแล้วก็ดูแบบ
ใช่ ราคามัน
เหมาะสม
จับต้องได้มาก
หมวกนี่คือเอามาเป็นแบบหรือยังไงฮะ
หมวกนี่คือขายหรือไงคะ
หมวกหนูเอง
เอาเหรอ
เอามาเผื่
หมวกน้องเขา
อพี่ต๊อปอยาก
อ๋อ
สนใจ
เสริม
จ้าเดี๋ยวผมเสียทรงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนละ
โอ้ยเนี่ยใช่เลยล่ะสะพายกระเป๋าแล้วใส่หมวกเนี้ย นี่คุณเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะย้อนยุคกลับไปช่วงแบบ
ในแบบ
อะไรอ่ะสมัยสงครามโลกใช
สงครามโลกครั้งที่สอง่
อย่างนั้นเลยโกโบริ
เนาะ
นี่มันโกโบรินี่
ซื้อสิซื้อให้หน่อย อ่ะฝากไว้
ใส่แล้วดูดีขึ้นมาเลย
ฝากไว้กันอีกครั้งครับสองคนคนรุ่นใหม่นั่งเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่เรียนยังไม่จบปริญญาตรีด้วยซ้ำแต่ว่ามีธุรกิจของตัวเองเป็นกลุ่มก้อนรวมตัวกับเพื่อนหลายๆคน
ค่ะ นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนี้ด้วย เพิ่งเห็น
ฮะ อ้อย
ชวง
อันนี้เหมาะกับคุณนะ
ไม่ใช่ว่าแนว
<laughs> รู้สึกจะเหมาะหลายอันนะ
ไม่ใช่ว่ามีแนวบอกว่าวินเทจเท่านั้นนี่ก็เป็นแบบว่าวิบวับ
เอาใจวัยรุ่นทุก
ฮารุ
บริง
แบบ
ฮารานิดนึง
บริงฮารุฮารา
ใช่ค่ะ
นิดนึง
สำหรับคนที่ชอบแบบวิงวิงนะคะ หรือว่าสาวประเภทสองนะชอบ
อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แอบถามราคาเลย
เออน่ารัก
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้450ค่ะ
เนี่ยของเขาราคาไม่แพงแต่ว่า
อ๋อโอ้โอ้ เนาะ
ดูรูปลักษณ์แล้วเนี่ย
เก๋ไก่อ่ะ
มีมูลค่า
ราคาก็ตามต้นทุนแล้ว
อื
ตามต้นทุน
ก็รายการผลิตค่ะ
ม
ไม่ได้เอาเรากำไรอะไรมากมาย
นะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งสองคนฝากข้อคิด่ดีๆไปถึงเพื่อนๆแล้วคนผู้ชมที่ดูรายการอยู่ทางบ้านครับ
ใช่ค่ะนี
ในฐานะที่เป็นกูรูแก้จนในวันนี้ด้วย
ใช่ก็
ก็อยากจะบอกว่าชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วที่จะทำให้เราเนี่ย มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานหรือประสบความสำเร็จเราก็ควรจะคว้ามันไว้แล้วก็ทำให้มันสำเร็จโดยเร็วค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีโอกาสเข้ามาต้องรีบคว้าเลย
นะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ จากคุณตรีพลนะคะเดี๋ยวเอาทั้งหมด่นี้เลย
ไม <laughs> ไม่ซื้อให้ใครมีแต่คนอื่นต้องซื้อให้เรา
อันนี้เอาอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวขอฟันนิดนึงเนาะเรื่
เต็มไม้เต็มมือ
ฮะ
องอีเวนต์วันที่3 ถึงวันที่12สิงหาจะลงเป็นบูธอยู่ที่จามจุรีสแควร์นะคะ
ค่ะ
เปิดแล้วเหรอจามจุรีอ๋อจามจุรีสแควร์มันมีอยู่แล้ว
อืม จามจุรีสัก
ใช่ค่ะถึงวันที่3ถึงวัน
ไม่
เด็ก
ที่
นึกว่าที่มันทำ
สยามแล้ว
12
ใหม่
เนี่ย
เดือนสิงหา
3 ถึง
3 ถึง12สิงหา
12
ค่ะ
ไปที่จามจุรีสแควร์
นะคะ
ได้ค่ะ
ตรงชั้นไหนอะไรยังไง
ตรงชั้นล่างค่ะติด
ครับ
KFC เหมือนเดิมรู้สึกดวงจะผูกพัน
KFC
ผูกพันกับ KFC เออตามกันได้นะครับสำหรับ MINDZOKU ก็จะไปเปิดเป็นอีเวนต์อยู่ที่นั่นนะครับ
กับ KFC เอาเป็นว่า ใช่ค่ะ
เท่าไหร่นะ
3ถึง 12สิง
3 ถึง 12
3 ถึง
หา
สิงหาค่ะ
12 สิงหา
นะคะ
แล้วก็ที่เมกะบางนาทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์
ที่จามจุรีสแควร์ แต่ ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูตอนนี้ซื้อเดี๋ยวนี้นอกจากที่เมกะบางนานะครับ
ค่ะ
ติดกับ KFC ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้
ค่ะ
www.mysoku.com Facebook mysoku.shop
ค่ะหรือว่า LINE ID ริโกค่ะ
แล้วก็ Line ID เรียวโกะนะฮะตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ยาวๆที่เห็นนะฮะ 085
0851231266 นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็เบอร์นี้ก็สามารถติดต่อกับทีมงาน MINDZOKU รวมถึงทั้งสองคนด้วย
ค่ะ
อ่ะฝากข้อคิดอีกสักหน่อยดีไหมครับ
นะคะ
หรือว่า
อ่ะ
ไม่ค่ะ
ก็
ให้กำลังใจสำหรับคนที่แบบอยากจะทำธุรกิจแบบกระเป๋าเหมือนกันหรือว่าธุรกิจอื่นๆก็ได้อะค่ะ
พอนี้เป็นรูปแบบเขาเรียนมาออกแบบด้วย
เขาดีไซน์มาค่ะ
ก็จากคติของกีเองก็คือถ้าเกิดเรามีเป้าหมายหรือว่ามีอะไรที่อยากทำจริงก็คือทำมันให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
มองหาเป้าหมายของตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ลงมือทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
นะคะ
ค่ะ
ส่วนอย่างที่ริวบอกนี่ก็คือ ถ้าเกิดมันมีโอกาสเข้ามา ก็ต้องรีบคว้าแล้วก็รีบทำ
ค่ะ
นี่แหละคติดีๆนะจากทั้งสองคนนะครับ
นะคะ
ฝากไว้ถึงคุณผู้ชมด้วย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ ในช่วงกูรู
แก้จนค่ะ
แก้จนนะครับ กับรายการผู้หญิงรู้จริงในวันนี้ ขอบคุณไมโซกุขอบคุณริว แล้วขอบคุณกิมากๆด้วยครับขอบคุณทั้งสองคน
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณ
ครับ
ะ
นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
พักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมช่วงหน้าช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ